อ่าฮะวันนี้ ก็จะเล่น minecraft นะ ส่วนนั้นนั่นเหรอ สร้างเองอะ ก็ถามว่า อันนั้นสร้างวัตถุของ นะ ก็คือ สร้างด้วยบริเคน ทีนี่แหละ สร้างโรงหนังส่วนตัว นี่คือหมู่บ้านทำในโหมดครีเอทีฟ เอง ซึ่งถามว่าทำไมมันเป็นขอบขอบจากนี้ เดี๋ยวขีดให้ดู แบบนี้ ก็ต้องให้ลูกค้า กับพ่อค้าหรือแม่ค้านั่น นี่คือหลอดไฟ และนั่นคือเสาไฟ ใช่ เราซ่อมเสร็จยังไงล่ะ แต่ปัญหาก็คือมันจะลงคลิป ได้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเช็คปุ่มแป๊บนึงโอเค ข้ามให้ ไปดูโรงหนังดีกว่า ลองดูเดี๋ยวจะได้ ว้าว ว้าวว้าว ที่เด็ก ในการ กดได้กามาละกู ห้องเก็บข้าวห้องนั่งเล่น ตรงนี้ ส่วนที่ว่า อันนี้มันคืออะไรเด้อ มันคือ เดี๋ยว คุณพีท เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่งโอเค2 นาที โอ้ยนี่ไง มันคือถ้ำ มันคือถ้ำนะทุกคน เอา โอเค ก็สมเหตุสมผลหน่อย หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนไม่ ว้ายไปก่อน อันเนี้ย จุด ที่เราจะมาทำคลิปในตอน นี้ ว้ายหยุดก่อน ช่างเถอะ ไปบ้าน นี่ไงบ้านบีบีคอนด้วย ฮะ ไอรอนโกเลมตุยหมดแล้วมั้ง ด้วย ซึ่งถามว่าทำไมมันเป็นอย่างนี้เหรอ ก็ทำเองในหมด บิน
Respawn point set.
เห็นไหม มันพูดเอง หลังจากได้ command มาก็พูดเอง Respawn point set โอเคแปลภาษาได้ จะไผ่ เรามีที่ทำ netherite ซึ่งถามว่ารองเท้าหายไปไหนไม่รู้ใส่ไปกับ Fire Protection ถามว่าทำไมมีโทเทมเสกเรา ไม่เสกอยู่ เนี่ย เห็นไหม ปิ้ง กินก่อนไม่ต้องกินเดี๋ยวดีเลือดเอง เห็นแล้วเหนื่อย หนูก็ ต้องเก็บแล้ว เล่นมากไม่ได้ โอเค Unbreaking Book ส่งก็ได้แค่ เอาบล็อกดินมาวาง อันที่สองใช่ไหม ไม่ โอเค เดี๋ยวนะ ตอนนี้อยู่ในเลสแล้ว ไม่แปลกมันไม่แปลกอะไรหรอก แต่ทำไมเวลาถือของมันจะดี ไม่รู้อะ ตอนนี้กี่นาทีแล้ว5 นาที เดี๋ยวนะ นี่คือเดี๋ยว ก่อนMy God My God It's stop man ที่ทำเองนะเนี่ย ทำเองไม่ได้เสกของมาทำ แต่ได้ของจากที่ไหนสักที่ อันนี้โดนระเบิดซ่อมกับหลุมอันนี้ และนี่ บ้านเก่า เอาไง อันนี้เคยเป็นบ้านเก่า แต่พอคิดไปคิดมาก็ย้ายไปตรงนี้เนี่ย เดี๋ยว นี่ไง ว้าย แป๊บนึง เดี๋ยวไปวงฮะ ไม่ดีตรงไหนเอาปากกามาวง เนี่ย มาย้ายตรงนี้ โอเค และนี่ คือโรงหนัง ใช่ มันคือโรงหนังที่ผมสร้าง ซึ่ง จุด ก่อนที่จริงจะเอาถึง10 นาทีดีกว่า โอเค ช่องนี้ก็คือช่องแอดมิน คือเราจะทำคลิปยาวแล้ว คลิปมันจะหยุดได้ไง แปะ นี่คือบ้านหลังที่สอง และนั่นคืออะไรคะ นี่คือบ้านหลังที่สามนี่คือบ้านหลังที่สี่ที่ไปเมื่อกี้ต้นซากุระ ไม่ได้เสก แต่ไปเก็บจากภูเขา โอ้ย อะไรมัน ดุเนี่ย กระตุกแล้วโว้ย ทำคลิปนานเกินไปหรือเปล่าเนี่ยนี่ไงไปโอมซากุระบนภูเขา เน็ต กี่ FPS เนี่ยดูไม่ได้ โอเค ถ้าเรา กรอบตกแต่กลับมาได้ โอ้ตายเว้ย เมื่อกี้เฉียดฉีดเฉียวเลย นี่คือ แมปที่หามาได้ มานี่ ไม่เป็นไรนะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็น แต่อันเนี้ยมันหายอ่ะ คือแบบมันหายจริงๆนะ8 นาที มาแค่ไหนก็ นี่คือแสงไฟ แสงไฟบาบาบุย ไม่รู้มันจะเข้าเสียงเปล่า มูเมน น้ำชาขาวแก๊กฮวยขาว ไม่ได้ทำมาจาก แก๊กฮวยหรอก มันไอเนี่ย นี่แหละ บ้านหลังที่สี่ 1 2เดี๋ยวเอาผู้กันมาวง ตรงนู้นมองไม่เห็นหรอก 2 3 แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้แหละ แล้วก็หลังมีบ้านห้าหลัง ใครไม่เห็นเดี๋ยวจะไปบินให้อะ นี่ไงบ้านหลังที่หนึ่ง บ้านหลังแรก ว้าว นี่ไงที่จะมี beacon ซึ่งบล็อก barrier อยู่ เออ นี่ไง เป็นไปไม่ได้เลย เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะเอาดูเลย นี่ไงบล็อก barrier ซึ่งถามว่าเอามาจากไหนพิมพ์คำสั่งเดียว slash get q เขียนตัว Q and A ตัว P ตัว P ตามด้วยคำสั่ง หรือจะเขียน command ก็ได้ command จะเขียนแบบเดี๋ยวแป๊บนึง เขียน command N D เขียนขีด แล้วเขียนแบบนี้ C K แบบนี้ก็จะได้แล้ว slash get player and slash get player diamond 64 ลูก แคป